วัสดีค่ะทุกคนเพิ่งจะสอนนักเรียนครั้งแรกค่ะ <laughs> อยู่ป.5 เพิ่งจะขึ้นปเพิ่งอยู่ป.5 แต่ไม่รู้ว่าขึ้นป.5 ยัง โตขึ้นฉันบอกว่าจะโตขึ้นเป็นอะไร อ่านลอกค่ะ ฉันโตขึ้นอยากจะเป็นอะไรมาดูกัน คอควายเขียนไม่เป็น เขียนได้แบบเนี้ยปกติค่ะ ตัวคอควายแหมใหญ่กว่าเพื่อนเลยวันเนี้ย ครูศิลปะค่ะ เฉลยครูศิลปะค่ะ ฉันอ่านมาดูฉันโตขึ้นอยากเป็นครูศิลปะ เย้ อยากเป็นครูศิลปะจัง